สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามีของดีจากจังหวัดเชียงรายนะครับผมนี่ เป็นอะไรนะครับผมเป็นของที่เราใช้ทำมาหากินนะครับ ไม่ใช่ เงินแต่อย่างใดนะครับ แต่มันคืออุปกรณ์ในการสร้างเงินนะครับ เดี๋ยวเราดูนะว่าคืออะไรนะครับเพื่อนๆเราดูนะครับ แกะยากไหมนะครับ ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะก็ไม่ได้นะครับ นี่วิธีการแกะก็ลืมไปแล้วนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่แน่นี่แน่ อะไรอยู่ข้างในนี้นะครับบอกว่าส่งมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ ถึงร้านกาแฟนะครับนี่ เรามาดูหน่อยเซ่ เราตัดแบบมีศิลปะชั้นสูงมากนะครับ นี่ นี่ แวบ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  คืออะไร มันคืออะไร ไม่ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดไม่ได้ ก็ต้องอัดเป็นวิดีโอนะครับเนี่ย เชือกฟางสีฟ้านะฮะ ปึ๊บ แล้วข้างในนี้ มีถุงพลาสติกด้วยนะครับ บ่งบอกว่ามาจาก กาแฟดอยหลวงนะครับตำบลแม่พริกอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอขอบคุณนะครับผมคุณหนิงนะครับ กาแฟสดดอยหลวงนะครับ ที่ส่งมานะครับ อะไรกันนะเพื่อนๆเดาดูแล้วครับว่าคืออย่าง อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นี่เขาบอกว่าส่งมาให้กับคุณตึ๊ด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 ร้านกาแฟโจ๊กกับแอนนะครับ สารพีเชียงใหม่ นี่นะครับ เพื่อนเพื่อนเดาเราก็คืออย่างอ๋อ พี่แอนเดาเราให้คืออย่างอ๋อ
มาจากกาแฟดอยหลวงคงจะเป็นหญ้าจากดอยหลวงหรือเปล่า
ใช่ เป็นหญ้าจากดอยหลวงแอลนะครับ นี่นะครับ เป็นนี่นะครับ นี่ นี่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  มันคือเมล็ดกาแฟนะครับ นี่ที่ผ่านการสีแล้วนะครับ โอ้ยตกมาเลย เพื่อนๆจำได้ก็ครับ ผมว่า คลิปวิดีโอที่เราพาไปเที่ยวที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงกุนวางนะครับเราพาไปดูต้นกาแฟนะครับ แล้วเราก็เจอ เมล็ดกาแฟที่มันสุกงอมแล้วนะครับ ที่ออกสีแดงๆนะครับ ผมอันนั้นแหละคือเมล็ดเชอร์รี่นะครับ ส่วนที่เราอยู่ในมือเราเนี่ยนะครับนี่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  นะครับ นี่คือเมล็ดกาแฟอุ้ยอุ้ยอุ้ยที่ผ่านการสีแล้วนะครับ ที่ผ่านการสีแล้ว process จนเปลือกสีแดงๆมันลอกไปแล้วนะครับ มันหลุดร่อนไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปผ่านการตากแดดแล้วก็คัดสีนะครับ คัดเอาเปลือกออกนะครับ คัดกะลานะครับ เอากะลาออกนะครับ แล้วก็กลายเป็นเมล็ดกาแฟแบบนี้ นะครับนี่ เพื่อที่จะเอาไปไหนนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปนะครับทำการคั่วนะครับผมคั่วโดยใช้ไฟค่อนข้างจะ แรงเล็กน้อยนะครับ วิธีการคั่วเนี่ยทำไมช่องเรามาอัพสเตอร์ครับการคั่วของเรามันเป็นความลับนะครับนี่มันเป็นความลับเขาก็เลยแบบสามารถที่จะถ่ายทอดตอนคั่วได้นะครับ เพราะว่ามันมีเทคนิคของแต่ละร้านกาแฟนะครับผมแต่ว่า เราก็คั่วขายตัวนะครับ กิโลที่ขายกับแพงนะครับ ตกแล้วก็ กิโลละ400เท่าไหร่นะ
250 กรัม 250 บาท
250 กรัม250 บาทนะครับ แต่ถ้าเอา
ค่าส่งต่างหาก
ค่าส่งต่างหากนะครับ อันนี้บอกที่หูเลือกเลยมีหน้าที่คั่วอย่างเดียวนะครับ แล้วก็พี่แอนก็จะเป็นคน หูราคา
ค่าส่ง 50 บาท
ค่าส่ง50 บาทนะ250 กรัมนะครับ ขายที่
250 บาท
250 บาทนะครับผมแต่ว่าของเฮานี่มีเลือกได้2ระดับการคั่วนะครับ ระดับที่1ก็คือคั่ว อ่อนไปกลางนะครับ แล้วก็คั่วกลางไปเข้มนะครับเราจะมาคั่วอ่อนแล้วก็จะมาคั่วเข้มนะครับผมเพื่อจะผิดหลักจรรยาบรรณของคนขายนะครับผมของคนคั่วกาแฟไอ้โจ๊กครับเพราะไอ้โจ๊กแบบไม่อยากจะกินกาแฟแบบ charcoal นะครับผมเพราะ charcoal มันดีต่อการดีท็อกแต่ไม่ดีต่อการรับประทานนะครับผมแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งคือว่า ฝรั่งชอบแบบเปรี้ยวๆนะครับลูกค้าไอ้โจ๊กนี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผมแล้วก็คนที่กินกาแฟที่ร้านโจ๊กกับแอนเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยชอบกาแฟที่มีความ เข้มสักเท่าไหร่นะครับชอบกินแบบอ่อนๆนะครับอ่อนๆเหมือนนาเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้เราก็สั่งมาทั้งหมด20 กิโลนะครับ ยกกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับผม เพื่อนๆอยากจะเห็นวิธีการคั่วกาแฟก่อนนะครับ ถ้าอยากเห็นก็ จะพาไปดูที่โรงคั่วอื่นนะครับแต่เราจะมาให้ดูโรงคั่วเขาว่าโรงคั่วเขามันเป็นความลับเพราะเขาใช้การคั่วแบบหม้อดินนะครับผมนี่เป็นความลับอยากจะหูต้องมาดูเองนะครับว่าคั่วอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมและอย่างไรก็ฝากกดติดตามนะครับช่องโจ๊กกับแอนนะครับผมมัน อาจจะมีสักครั้งอะที่เราจะคั่วกาแฟให้ดูนะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้เตือนนะครับอย่างไรแล้วก็ขอฝากช่องน้อยๆนี่ตัวนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าว่าเรากดกระดิ่งเนี่ยเวลามันมีคลิปใหม่ๆมันจะ คอยเด้งกับเครื่องของเพื่อนๆนะครับแล้ววันนี้ก็บอกสามารถจะไลฟ์สดได้นะครับด้วยเหตุผลใดบอกฮูนะครับอาจจะเป็นว่าโทรศัพท์เขาเก่ากะหรือว่าเราไปทำอะไรอย่างผิดนะครับเรายังเช็คไม่ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีการภาคตอนกลางคืนนะครับมันมีไลฟ์ตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าแก้ปัญหาเรื่องการไลฟ์ไม่ได้เตือนครับฉะนั้นแล้วนะครับผมขอฝากช่องไว้ตัวนะครับผม อูนักก่อนไปได้เนาะอูนักก็จะเยินเยอะนะครับอย่างอันก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปคั่วกาแฟก่อนนะ